้็ลสที่มันสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามสาร้าวเมนี้ก็พากันมาบ้านแกงลีนมาแกะเคาะ เพราะว่ามือ้อกะเหตุแม่นกลางคืนและตอนเช้าน้องดากับเอื้ยอายพากันเข้าเมืองเอืยแม่สิบุญพอสิบุญแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มานํามิตร่เฮามากับรานสิบุญแล้วก็อ้เฮียงอ้ดาวพากันมาแกะเค้าเกิดอุบัติเหตุรถตํากันอยู่ซแยกบ้านกงลีนซแยกไปบ้านโคกแล้วก็เข้าเมืองแล้วก็แวแกงลีนบนันเลยรถต่ํา คนตายตายอยู่บอลหันเลยผู้ชายอายุกัประมาณ13-14ปีนี่แหละผู้ตายกะแล้วก็เมื่อน,นั้นเกิดอุบัติเหตุกลางคืนแล้วก็ตอนเช้าเขาก็เข้าเมืองแล้วเฮามื่อนี้ก็พากันมาแก้เขาอะยู่บ้านแกงริ่มแกงลิมในยามเช้าเช้าเข้ามาได้เช้าตอนนี้กัเพิ่อนบ่ทันได้แก่ยังทา หยาดคือซีเมนต์หยาดทางผู้เซียและมาแต่เมืองพีนเพราะว่าผู้เซียเนะโบแมนคนเมืองนองเพิ่นเป็นคนเมืองพีนแล้วก็มาซื้อป่าอยูพ่พี่ในบอนเพิ่นอยู่กะมาซื้ออยู่พี่เฮ็ดเบียกน้ำลุงลุงเพิ่นก็มาซื้อป่าอยูพ่พี่ลุงหรืออา่าวประมาณนี้แหละมาซื้อป่าหรือวันนาบ่าวเพิ่นแบบซื้อป่าเวลาชาวบ้านได้ป่าแล้วก็ค้าให้เพิ่นเพิ่นพักยูนิคขายให้เพิ่นแล้วก็ เพิ่นมาซื้อปลาอยู่พี่แล้วก็ร้านเพิ่นก็มาพี่แล้วก็รถต่ําตอนกลางคืนประมาณแปดโมงนี่แหละแปดโมงกลางคืนบอนเพิ่นอยู่กับบอนนี่แหละเพิ่นซื้อปลาแล้วก็อยู่พี่พักอยู่พี่มากับร้านสิงบุญสบายดีโอเคครับเ <laughs> มื่อั้นร้านสิงบุญมาไปเซโปนกันบ่ตอนเช้ามือเกิดเหตุเนาะเพิ <laughs> ่นมาไปเซโปนบบและะ้วก็ เกิดเหตุอยู่ต่างทางแล้วก็เฮาก็เข้าเมืองนองแล้วก็เฮาก็แบบถึกบอนคนตายคือกันเฮาไปถึกบอนฮันแล้วเฮาก็ต้องมาแกไอ้เฮียงเพิ่นก็มาแต่เปนมื้อนั้นแล้วก็ไอ้ดาวก็มาแต่เปน บูฮ ok. ูว่าเพิ่นสิแกยุใสยุแกงลีนหรือว่านำทางปบันรถโคกยุนี่เมนแกงลีนเซลลนองรถขับหนันเียร์เลได้ยัียาวเราไปแถวนี้นมกพูเด้วย เนี่ยเป็นเลือเสือทรงมืสองเครื่องแบบเรื่อี่ไปชูทยไปููทายแต่มานอ้ครงไทราชูเกอิดเป้าหนจว่าวีูวีลเกลเกแม่

อ้ยกูแหงมากกูตเรีบเ็นตองเลยเอาป้อ่ยกเท่คนเดียวนี่ยเลแข่งดแนเรียนลยกัเียบแข่งดแนออห้ตแวนนี้พากันมาแต่บ้านเกงลินแล้วเพิ่นโบทันได้แก่แก่กับประมาณสิบเอโมงนี่นแหละยังทาย ญาติผู้เสียนะยังบ่ามาเพื่อนมากับประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วก็เฮากับพากันแจกเครื่องแจกเครื่องแล้วสิพากันเมื่อกินเขาแจากเครื่องอยู่บ้านร้อยโคกเิ่นยายมายูนี่ประมาณห้าลังคาเพื่อนหกลังคาเพื่อนนี่แหละย,ยายมายูทางอิบ้านนี่กับบ้านเฮาโอ้าอยู่บ้านเก่งลินกันจนฮอดแปดโมงมาแต่เจ็ดโมง ญาติผููเซียมาแต่เมืองพินกะสิบเอ็ดโมงลเลยคก็พากันเมื่อกินข้าวก่อนยยกเขาเขาถ่าดุลก็เขาก็แยกเขา,า,า,เขา,า,เขาแต่ยังใจเครื่องใจเครื่องแล้วล้วจังเมื่อกินขา้าวเมื่อกินข้าวแล้วเ่าก็มาประมาณสิบเอ็ดโมงกลับมาอีกมาแก่เขาอยู่บ้านเก่งลีนรถต่านะรถด,ดิวิโลต่ำคนตายอยู่กลางทางเลยอยู่ซีแยกบ้านเก่งลินเพชรสรายอายุประมาณสิบสามปีนี่แหละ ตายค่าทีเลยให้เพิ่นเลือกเองเลือกเลือกเอ็ดเนี่ยเลยเอ็ดเมียเล่นประวัเตือนเพิ่นกับแคมทางคันไปบานเฮากระซิเห็นบานเพิ่นกอนนีก็พากันมาบานเก่งลีนแล้วหลังจาก แจกเครื่องเครื่องไอเฮียงเพิ่นเอามาแต่แต่ไทยเพิ่นมาเอามาตแต่ไทยแล้วก็เราก็แจกเครื่องแล้วก็พาก,กันเมื่อกินขา้าวกินข้าวแล้วก็พาก,กันมาบ้านแกงลีนอีกมาแกเา่เคาะพี่น้องผู้เสียญาติผู้เสียกะเพิ่นมาแล้วมาแต่เมืองวินแล้วบอลเกิดอุบัติเหตุบอลหันเลย คนหลายสังเกตดวงมนีแพรกาพา,ก,พา,ก,พากันน่งเสื้อสีดำเบิดมาโบก,กมาปะแกคือกันว่าในฝนพากันไปทางนั้นเบิดตอนนี้คุบาเพิ่นกำลังสูดเอาดวงวิญญาณผู้เซีย ให้เมื่อเือนเมื่อซานกับบ้านกับสองคลิปนี้ก็ขอแสดงความเสียใจนำญาติผู้เสียสูดแล้วแมนสิพากันแก่ขอ,อกแก่าะผู้ที่พันไปพันมาแถวบนเกิดเหตุภัยที่พันไปพันมาเท่านั้นแมนเพิ่นสิมามาแก้เพราะว่าเกิดเหตุแล้วต้องแก้อยู่บ้านเฮาเพิ่นถือแบบนี้ถ้าเหตุผู้ขอตายบอรหรือว่ารถต่ำตายแบบนี้แมนเพิ่นสิแก้ สุดแล้วแมนสิพากันไปแก้ไปแก้แมนยู่นำยู่เซส,สมวนจังใดก็ขอให้ผู้เสียหันขึ้น,วนสวรรค์ชั้นฟ้าเด้ไปอยู่บนเขาบ,า,าบรดหาปลาบรดสซื้อถ้าวามีศาสนาอีกก็ขอให้เกิดมาแล้วก็ถืออายุมาลายกว่านี้ขอแสดงความเชียร์ใจนำญาติผู้เสีย I believe mm ิ hmm. ่นก็มาเพราะว่า mm hmm. เป็นพี่น้อง พี่น้องทางนาบาวเพิ่นดูคนนี้อ่อเจ๊ đẹp <laughs>

ยู้เมนตัวาอรมณ์กระจังเราราอารมณ์ประจัน่นวกตเราให้ตเราให้ตเราให้ตัเอาให้ยเราใัเราให้วเราใหตัวเาใตเาใัวเรายห้ตัเราให้ตัวา้ตัา

สิพากันไปแก้เข่าอีกเพราะว่าผู้ตายนะเป็นคนเล้าลุ่มแลวก็บอนบอนนี่บ้านเกลิงเลยก็เป็นคนเล้าถิงบอนเกิดเหตุเลือด เดนมาเ่เอลา่ม่ตอนนี้แม่กำลังค้ากันไปแก้เคราะอีก

There we go. Okay.

แก่แล้วก็ขึ้นทางนันเลยจูเลยจัตะลนั่งคนนี้จากเทียวแอนดีนอะไลน่ะเที่ยวนางเทมตะไลเหนื่เพือตเปดเะอลอกกระเงนี่เหนื่อยั้นี่นเอาหลยมาย้ย

นั่นเอเนาตีอเนี่เอตกีเอดอนเดินไปตรงนี้เนอเดนเนยเดนอย่านันดูเนอดนนาิอาเนี่ยดเลยโชวเลยดูเดินด้กันกันต่เบื่เบน่ยเปองอกคันอะไรกีมาันตอทำไมเบ่นายซิมบูรีบราคนนี้ไปบ้ดด

辣就是 ลมมืนเขาแก่แล้วเขาจะบิเวงทางหลังเพป่นกให้เบิงคลำมาแก่เพราะว่าามือเกิดเหตุแล้วเขากับไปบดเกิดเหตุแล้วเขาก็ต้องมาแก่ มาแก่นะั้นลายหลายคนสุรานาบานเพิงลินแลละกะ็บ้านอื่นกัแตบบ่ว่าเพิ่นเข้าเมืองไปเมืองไปนันไปนี่นแหละเพิ่นผ่านบอเกิดเหตุและเพิ่นกับมาแก่คือกันมาแก,ก,าแกยูพีบางคนบ้านไกลเมืองอื่นเพิ่นดูเพิ่นกบับบริมาแกแต่ว่าแถวบ้านฮานี้เป็นพากันมามาแก นบ่ได้แล้มอฉันขึนบ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้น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 แม้มาแต้มมือสวัสดีจ้ะนี่สวัสดีตอนนี้มาเพื่อนแล้วมาฮอดเพื่อนแล้วเมื่อกี้นี้ก็พากันไปแก้เคราะห์แล้วก็ตอนยุวันเก้งลิีนแม่นเพิ่นเอิ่นดวงวิญญาณผู้ตายผู้เสียคันเมื่อ เมื่อเมืองพีนเมื่อบ้านเพินเอินแล้วล่ะกะพัก,กันแก่เคาะยูนําบ้านเฮาเมนแบบนี้เวลาตายเกิดอุบัติเหตุเกิดแบบนี้แล้วกะต้องแก้ผู้ไปผู้ไปก็ต้องแก้แบบไปผ่านแถวบอนเกิดอุบัติเหตุประมาณสามมือเฮาต้องไปแกถทาว่าเขาไปบอน,นั้นบางคนกับอบายแก้บางคนก็นแก้กกเขาไปแก่แล้วตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้ว สำหรับคลิปนี้น้องดากับซีขอโจทย์เพื่อนสนีก่อนจังได้กับผักเป็นกำลังใจให้น้องดานในเรื่องพวกแม่พี่น้องแดนแหงสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย